อย่างที่ได้บอกไว้ค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมมาเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำในสไตล์ อาร์ยูเรดี แบบล่องแพลอยคอเล่นหาดทรายขาว ซึ่งกิจกรรมที่ว่านี้นะคะ อุ๋ยพาคุณผู้ชมมาเล่นที่สายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาลงแพล่องแพที่แม่น้ำแควกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะรู้สึกว่าบรรยากาศสองข้างทางนี้จะเต็มไปด้วยธรรมชาติมากๆค่ะ และก่อนที่เราจะลงเล่นน้ำนะคะ เราก็ควรสวมชูชีพเพื่อความปลอดภัยกันด้วยค่ะคุณผู้ชม และว่าพี่ๆเขานะคะจะปล่อยให้เราลงเล่นน้ำเนี่ยที่มีจุดบริเวณที่มีหาดทรายแหม่เหมือนมาเล่นทะเลน้ำจืดเลยเย้ พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าลีลาการโดดจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็พร้อมโดดแล้วค่ะคุณผู้ชมคะดูจากแม่น้ำแควน้อยเนี่ยกำลังไหลเชี่ยวเลยค่ะ รู้สึกว่า adventure มากๆ พร้อมแล้วเดี๋ยวดูลีลาอุ๋ยเลยนะคะหนึ่งสองสาม
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สายธารไอยรารีสอร์ทก็คือการล่องแพลอยคอในแม่น้ำแควน้อยนะคะ จากจุดใต้สะพานลอยตัวไปกับน้ำเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือหาดทรายค่ะ
ทะเลน้ำจืดค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่เราลงเล่นน้ำกันแล้วนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือจุดตรงหาดทรายนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาถามพี่เขาดีกว่าว่าไฮไลท์ของที่นี่มีอะไรบ้างพี่
ครับก็จะมีด้วยกันสองอย่างนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยคือเราขึ้นไปบนแพแล้วก็โดดตีลังกาถ่ายรูปนิ่งเอาไว้นะครับก็คือจะสจะสนุกมากนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยยังไม่บอกขอให้โดดกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่ง
อ่า อันแน่มีความลับซะด้วยอ่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเราโดดเล่นน้ำกันอีกสักรอบกันดีกว่าค่ะตามมาเลย
น้องอุ๋ยของเราขอเลื่อนขั้นจากกระโดดธรรมดาเป็น advance แบบตีลังกาลงน้ำกันบ้างนะคะ มาดูกันสิว่าน้องจะทำได้ไหม โอ้โห ลงน้ำอย่างสวยงามค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะว่าแต่ทำไมชุดของน้องอุ๋ยดูแปลกๆไปนะคะ
ทำไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็ เอาภาพพี่เขาไปใส่ ละกัน แทนแบบหลอกๆว่าเราโดดอะไรเงี้ย
ตีเนียนเลยนะคะคุณน้อง แหมมาดูกันสิว่าท่าจริงๆของเธอเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โห ต้องบอกว่าไม่เป็นท่าค่ะคุณผู้ชม
ฝากรายการไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะคะ แม่ยกเนี่ย พร้อมพร้อมพร้อม
อ่าบาคิว
เดี๋ยวต้องทำมืออย่างนี้ไหม หลังจากที่เราโดดเล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่พี่เขาบอกว่าขออุบไว้ก่อนว่าเป็นความลับ ตอนนี้อุ๋ยก็มานั่งอยู่หาดทราย ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะทำอะไรกับอุ๋ยนะคะ ต้องลองดูค่ะว่าจะเป็นยังไง
น้องอุ๋ยของเราโดนพี่ๆเขาหลอกแกล้งซะแล้วนะคะ นี่คงเป็นบทลงโทษที่ไม่สามารถตีลังกาโดดลงน้ำได้ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทิ้งหนูไว้ตรงนี้ เป็นนางเงือกแล้วคะเรือหาดทรายนั่นเองค่ะ โย มา สดชื่นและฟินมากๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับการที่ได้มาล่องแพลอยคอที่แม่น้ำแห่งนี้นะคะ รู้สึกได้เลยว่ากิจกรรมทั้งวันที่เราทำมาในทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินปีนถ้ำไปดูหินงอกหินย้อย หรือแม้กระทั่งไปดูค้างคาวนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าปลดปล่อยจากความเมื่อยล้าได้เต็มที่ค่ะ แต่เสียดายค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ กิจกรรมในครั้งหน้าอุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไป adventure ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงหน้าอุ๋ยยังมีกิจกรรม ให้คุณผู้ชมได้เล่นเกมเพื่อตอบคำถามชิงของรางวัลกันอีกด้วยค่ะ ห้ามพลาดค่ะช่วงหน้า